มาต่อกันด้วยแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดนี้มาจากเรื่อง Cool Jobs นะคะ ครูเลือกเรื่องนี้มาเพราะว่าเห็นว่ามันเป็นอาชีพนะคะ เข้ากับวิชาที่เราเรียนเนาะ Cool Jobs นะคะ อันนี้เป็น guessing the story from the picture ค่ะ เทคนิคถัดมาก็คือให้เราเดาเนื้อเรื่องจากรูปภาพที่เขาใส่มาในเรื่องนะคะ ในรูปภาพนี้ทุกคนเห็นงานหนึ่งงานแน่นอนทุกคนเห็นคำว่า title title คือ Cool Jobs นะคะ คือเนื้อเรื่องนะคะ ในแคปชั่นของรูปบอกว่า high tech suits keep climate scientists safe from the extreme cold as they are lowered onto the Africa ice นะคะ แน่นอนทุกคนอ่านแคปชั่นนี้รู้แล้ว อาชีพของเขาคือ scientist นักวิทยาศาสตร์ แต่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานอยู่กับ Arctic Ice ก็คือน้ำแข็งที่ Arctic เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า high tech suits คำแรกสำคัญถูกไหม High tech suits ก็คือชุดที่ล้ำสมัยล้ำหน้าเลยทำให้นักวิทยาศาสตร์พวกนี้สามารถที่จะอบอุ่นจากอากาศหนาวหนาวได้ เพราะนั้นเราจะเห็นว่าจากในรูปภาพเนี่ยค่ะ เราสามารถเดาทางได้แล้วว่า cool jobs คืออะไรนะคะ เป็นอาชีพที่แบบไม่ปกติไม่เหมือนที่เขาทำกันทั่วไปนะคะ เพราะนั้นจากในรูปภาพเราเห็นแล้วว่าเนื้อเรื่องนำเราไปสู่อาชีพที่ไม่ปกติแน่นอนนะคะ จากในรูปภาพครูมีคำถามนะคะสี่คำถามบอก where are the climate scientists in the picture คำตอบมาจากในรูปภาพเลยค่ะ เขาอยู่ที่ Arctic ตอบสั้นๆก็ได้นะคะ อันนี้ครูอธิบายค่อนข้างยาว They are in Arctic คำถามที่สอง What kind of suits are they wearing? Are they wearing? Sorry ค่ะ What kind of suits are they wearing? เขากำลังใส่ชุดอะไร ชุดอยู่ในคำตอบหน้าแรกเลยในในรูปภาพค่ะ High tech suits นะคะคำถามที่ สาม ทุกคนน่าจะตอบได้อ่านแบบนี้ตอบแบบนี้เร็วถูกไหมคะ เราดูจากรูปภาพแล้วตอบคำถามกันนะคะ ข้อ สาม บอกว่า why are they wearing these suits? ทุกคนตอบได้ในใจอยู่แล้วแหละว่าทำไมถึงต้องใส่ชุดนี้ เพราะอะไรคะ เพราะอากาศมันค่อนข้างจะ extremely cold อากาศมันค่อนข้างหนาวหรือหนาวมาก ๆ เลยแหละนะคะ ก็เลยต้องใส่ชุดสูทนี้ และคำถามสุดท้ายจากรูปภาพค่ะ What are they probably researching? อันนี้ต้องเดาทางและไม่มีในแคปชั่นนะคะ เขาทำกำลังทำงานวิจัยอะไรกัน ทำไมต้องไปอยู่ในที่ที่อากาศหนาวนะคะ เวลาเราเดาเนาะ เราก็เดาไปตามทิศทางของรูปก่อนนะคะ Most probably the rapid melting of the ice of the Arctic, which is a major indicator indicator of global warming.
กำลังวิจัยเรื่องของ global warming อันนี้ครูเดาให้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้ำแข็งที่อาร์กติกมันละลายค่อนข้างเร็วเลย หรือ They are studying in recent years the direct connection of the melting of the ice in Arctic to climate change. เขากำลังศึกษาว่ามันมีความเกี่ยวข้องอะไรระหว่างการละลายที่น้ำแข็งที่อาร์กติกกับการเปลี่ยนแปลงของสภาวะอากาศ อันนี้เดานะคะ probably เป็นการเดาว่าเขาทำงานอะไร โดยที่ต้องใส่สูตรนี้ไปนะคะ นี่คือการอ่ะเดาใจความจากเนื้อเรื่องนะคะ ถัดมาเป็นแบบฝึกหัดค่ะ ทุกคนเคยเห็นหมีตัวนี้ไหมคะ หมีตัวนี้ชื่อว่าหมี Grizzle นะคะ บอก training grizzles นะคะ grizzlies นะคะ training grizzlies นะคะ เป็นหมีหนึ่งตัวกับเทรนเนอร์ของหมีค่ะนะคะ Arthur ชื่อ Dolph Chadwick นะคะ roars next to Tank เวลาเราเห็นตัวอักษรตัวใหญ่ขึ้นต้น T A N K เราไม่ต้องแปลละ Tank คืออะไร ความหมายหนึ่งของคอมมาคือการอธิบายความหมายที่อยู่ด้านหน้าค่ะ Tank คือ a bear from the Wasatch Wildlife นะคะ Training Center เป็นหมีค่ะ เป็นชื่อของหมี เพราะฉะนั้นการอ่านอย่างหนึ่งเวลาหลาย ๆ คนสะดุดว่าเฮ้ย Tank แปลว่าอะไรนะ มันขึ้นต้นตัวอักษรตัวใหญ่ มันเป็นชื่อเฉพาะแล้ว Tank คือชื่อของหมีตัวนี้ค่ะ At the center, Lynn and Dolph uh, Lynn and Dolph Sales train animals to be actors in T V shows and movies. จากแคปชั่นรูปรู้แล้วสองคนนี้ทำอะไรสองคนนี้ทำการ train ฝึกสัตว์เพื่อที่จะเป็น actor เป็นนักแสดงในหนังทีวีหรือใน movie ในภาพยนตร์ค่ะ ก่อนจะอ่านคำศัพท์พื้นฐานของเนื้อเรื่องมี ห้า คำ ถามตัวเองก่อนว่าคำศัพท์ตรงนี้เข้าใจความหมายไหม ถ้าไม่เข้าใจความหมายเวลาเราอ่านเราจะไม่ได้ใจความของเรื่องเลย คำแรกค่ะ wrestle wrestle คำที่สอง Paul คำที่สาม actor คำที่สี่ cub และ number five train นะคะ เราจะรู้ความหมายจากภาพค่ะ เขาบอก look at the photo and read the captions on page thirty-six to thirty-seven, then match each word below with its definition. ดูรูปกันค่ะโอเค จากรูปค่ะ ความหมายของคำห้าคำค่ะ ข้อหนึ่ง wrestle wrestle ตรงกับข้อ E คือ to use your body to fight someone or push them down นะคะ เป็นการต่อสู้ เป็นการ push them down คือการกดลงที่พื้นนะคะ Number two เป็นส่วนของสัตว์แล้วค่ะ paw paw คือข้อ C the foot of an animal like a dog or bear เป็นเท้าของสัตว์นะคะ ข้อ สาม actor คำความหมายที่อยู่ในรูปเมื่อกี้ค่ะ actor คือข้อ B boy a person in a T V show movie or play ข้อ สี่ ค่ะ C U B cub cub คือ a baby lion wolf or bear เป็นลูกของสัตว์นะคะ เป็น baby animal นั่นเอง แล้วก็ข้อ ห้า train train ในที่นี้ไม่ได้แปลว่ารถไฟและเป็น verb ค่ะ train คือ to teach a person or an animal การฝึกคนก็ได้ สัตว์ก็ได้ เราใช้คำว่า train นะคะ จากในเนื้อเรื่อง เราจะทำแบบฝึกหัดที่เรียกว่า scanning scanning เป็นการอ่านรายละเอียดทั้งหมดของเรื่องเพื่อตอบคำถาม ก่อนจะอ่าน scanning เทคนิคนะคะสำหรับการอ่านคือให้อ่านคำถามก่อน ทุกครั้งที่เราทำข้อสอบ reading ถ้าเราต้องการสแกนหาคำตอบ เราอ่านที่คำถามก่อนเพื่อลดระยะเวลาการหาคำตอบ เวลาสแกนเหมือนอะไรคะ เวลาสแกนเหมือนกันเราใช้เครื่องสแกนเลยค่ะ เราสแกนทุกตัวอักษรในเนื้อเรื่อง เพราะฉะนั้นการสแกนคือการอ่านทุกคำแล้วนะคะ เพื่อหารายละเอียดของเนื้อเรื่อง ในที่นี้สแกนบอก when he was sixteen Russell Chadwick had an unusual summer job ไม่ใช่งานประจำนะคะ เป็น unusual summer job. Scan the first two paragraphs on page thirty-seven. Answer the question below. There are two questions. Read the passage to check your answers. เราสแกนแค่ สอง paragraph ในหน้า สามสิบเจ็ด เพื่อตอบคำถาม สอง ข้อนี้อ่านคำถามก่อนค่ะ ก่อนทำข้อสอบ What did Russell Chadwick do that summer? ถามว่าคนนี้ทำอะไรในช่วง summer ข้อ สอง Where did Russell Chadwick work? ถาม what กับ where เท่านั้นใน สอง paragraph นี้ เรามาอ่านย่อหน้าที่ หนึ่ง กับย่อหน้าที่ สอง กันนะคะ Russell Chadwick remembers the summer he turned sixteen. It was summer he wrestled with grizzly bears นะคะ ย่อหน้าที่ หนึ่ง จบตรงนี้นะ ย่อหน้าที่ สอง It all started when Russell worked as an animal trainer at Wasatch Rocky Mountain Wildlife. Wasatch Wildlife is an animal training center in Utah, in the U S. At the center, Dolph and Lynn Sales train animals to be actor. จบตรงนี้ค่ะ เขาถามคำถามที่ หนึ่ง ว่าทำอะไร คำถามที่ สอง คืออยู่ที่ไหนจบแค่นั้น คำถามที่ หนึ่งทำอะไรคะ คำถามที่หนึ่ง What did Russell Chadwick do that summer? คำตอบคือ He worked as an animal trainer, or you can tell you can answer he wrestled and grizzly bear. เขาต่อสู้กับหมี grizzly bear ก็ได้ นั่นคือคำตอบที่อยู่ในย่อหน้าที่หนึ่ง ย่อหน้าที่สองถามว่าที่ไหน จริงๆเราจบตั้งแต่ได้ชื่อสถานที่แล้วคือ Wasatch Rocky Mountain Wildlife หรือ an Animal Training Center เพราะฉะนั้นการสแกนที่รวดเร็วคือจับประเด็นให้ได้ก่อนว่าคำถามถามว่าอะไรนะคะ ถามที่ไหนคำถามหลักๆ ขอให้ดูkeyword ก็คือตัวคำถามค่ะ what when where why how who นะคะคำถามหลักๆจับตรงนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูเนื้อเรื่องกันทั้งหมดค่ะนะคะโอเค ย่อหน้าที่ สาม ค่ะ Duff and Lynn asked Russell to help take care of two four months, uh, months of grizzly bear cubs named Little Bart and Honey Bump. That's more difficult than it sounds. Baby bear are big. เวลาเราสแกนเราสแกนทั้งหมด ถูกไหมคะของเนื้อเรื่อง และเราก็จะเห็นชื่อที่ปรากฏขึ้นมาก็คือมีชื่อของหมีและนะคะ มีชื่อของหมีที่อายุ two four months นะคะสองหมีสองตัวที่อายุ สี่ เดือนนะคะ สี่ เดือนก็คือชื่อว่า Little Bart กับ Honey Bump ย่อหน้าที่ สี่ บอก Russell jobs was to play with the bears งานของเขาคืออะไรมาอยู่ย่อหน้าที่ สี่ ค่ะ เขามีหน้าที่เล่นกับหมี This teaches them this teaches them to be comfortable with humans ก็คือเล่นเพื่อให้เขาคุ้นเคยกับมนุษย์ Playing with the bear was fun, but Russell had to remember the, that bears are wild animals. งานคือการเล่นเล่นเพื่อให้หมีคุ้นเคยกับคน และงานนี้มันสนุกแต่ก็ต้องระวังเพราะว่ามันเป็นสัตว์ป่านะคะ